คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด อบรมอสมชุมชนสองแควหนึ่งและสองแควสองคัดกรองผู้สูงอายุในพื้นที่ป้องกันโรคเบื้องต้นค่ะ
ณ ที่ทำการชุมชนสองแควหนึ่งและสองแควสองเขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมสั่งการให้นางสาวพิมลพันธ์กิติเงินพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนำเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ดำเนินการอบรมให้ความรู้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนสองแควหนึ่งและสองแควสองเพื่อนำข้อมูลมาอธิบายให้กับอสมแต่ละชุมชนได้รับทราบและทำความเข้าใจในการดำเนินการคัดกรองเบื้องต้นผู้สูงอายุ ในพื้นที่ของตนเองอันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงมีความจำเป็นต้องงดจัดกิจกรรมผู้สูงอายุเพื่อลดการรวมตัวชุมนุมกันจึงมีการอบรมในครั้งนี้ขึ้นเพื่อให้อสมแต่ละชุมชนลงพื้นที่คัดกรองป้องกันโรคที่พบบ่อยได้แก่ไขมันความดันเบาหวานและตรวจพฤติกรรมต่างๆเช่นสุขภาพช่องปากการคัดกรองสุขภาวะทางตาการทดสอบสภาพสมองการคัดกรองโรคเข่าเสื่อมการคัดกรองภาวะหกล้มการประเมินสมรรถนะผู้สูงอายุเพื่อจำแนกตามกลุ่มศักยภาพการคัดกรองภาวะโภชนาการในผู้สูงอายุการคัดกรองการได้ยินเป็นต้น